คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมากสวัสดีครับพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตร วิ่งบนสูตรที่สองนะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขด้วยนะครับ โดยสูตรนี้เริ่มดูเริ่มเดินตั้งแต่ สิบหก เมษายน หกสอง นะครับ จากสถิตินะครับ สถิสถิติ จะขอแก้ไขกันนะครับ เป็น ห้าสิบ เป็น ห้าสิบ อ่า ห้าสิบ งวดนะครับ ห้าสิบ งวดมีสะดุดสองงวดนะครับ มีสะดุดสองงวดนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาเดินระยะยาวมันต้องมีสะดุดบ้างนะครับ ห้าสิบ งวดสะดุดสองงวดนะครับ โอเค เรามาดูนะครับ ผมย่นระยะเวลาให้นะครับ ตั้งแต่ สิบหก เม สิบหก เมษาใช่ไหม สิบหก เมษา สิบหก เมษ ตั้งแต่ สิบหก เมษายน หกสอง นะครับ ผมย่นระยะเวลาให้เหลือตั้งแต่ดูสถิติการเดินคร่าวๆนะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายนนะครับ หนึ่ง มิถุนายนนะครับ เรามาดูนะครับ เราใช้ในส่วนของหลักแสน เราที่หนึ่งคูณด้วยสอง แปด สอง สิบ แปด คูณสอง เท่ากับ สิบหก แปด สอง เท่าสิบ แปด สอง สิบหก นะ สิบหก เรานำค่าท้ายมาตรวจสอบ มาบวกนะครับ หก บวกด้วยหนึ่ง อืมขอแนะนำเป็นหลักก่อนละกันนะ หลักแสน หลักแสนบวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักสิบล่าง บวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกด้วยหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกด้วยหน่วยหน้าครั้งที่สอง บวกด้วยร้อยหน้าครั้งร้อยหลักร้อยหลังครั้งที่หนึ่ง สิบหลังครั้งที่สอง ร้อยหลัง ร้อยหลังครั้งที่หนึ่ง ไอร้อยหลังครั้งที่สองนะครับ บวกด้วยหน่วยหลังครั้งที่ สองนะครับ บวกกันนะครับแปดคูณสองเท่ากับสิบหกก็คือหก หกบวกด้วยหนึ่งคูณสามก็คือบวกด้วยสาม บวกด้วยสองบวกด้วยสี่ สอง แปดก็คือบวกด้วยแปด บวกด้วยเก้า บวกด้วยสี่ บวกด้วยห้า สอง สิบก็คือบวกด้วยศูนย์ หก หก สาม สิบแปดก็คือบวกด้วยแปด บวกด้วยห้า บวกด้วยสอง สาม หกก็คือบวกด้วยหกนะครับ บวกเฉพาะค่าหลังนะครับ ได้แปดสิบเอ็ดนะครับ กดเครื่องคิดเลขดูก็ได้นะครับ ได้แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดบวกห้าครับแปดสิบเอ็ดบวกห้าเป็นแปดสิบหกใส่หก หกบวกหนึ่งที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์คูณสามได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้ ศูนย์บวก ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สองได้หกศูนย์ศูนย์ หกศูนย์ศูนย์หนึ่งสองนะครับ สิบหกเมษายนสิบหกมิถุนายนครับออก ห้าหนึ่งเก้าหกเก้าเจ็ดนะครับเก้าหกเจ็ดนะครับดูสามตัวก็พอนะครับเก้าหกเจ็ดนะครับ เลขหกและเจ็ดครับมาสองตัวบนนะครับ สิบหกมิถุนายนนะครับหกสามนะครับคำนวณเลขวิ่งออกมาได้ หนึ่งสองห้าห้าหกเจ็ด หนึ่งสองห้าห้าหกเจ็ดครับเรามาดูหนึ่งกรกฎาคมครับออกสองห้าแปด สองห้าแปดครับเลขห้ามาหลักเลขห้ามาหลักร้อยครับ เลขห้ามาหลักร้อยเลข เลขสองเลขสองมาหลักร้อยเลขห้ามาหลักสิบนะครับ ต่อมาหนึ่งกรกฎาคม หนึ่งกรกฎาคมหกสามครับ คำนวณเลขวิ่งออกมาได้หนึ่งห้าห้าหกเจ็ด หนึ่งห้าห้าหกเจ็ดนะครับ เลขหกครับเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกกรกฎาคมหกสามคำนวณเลขวิ่งออกมาได้ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง สาม สี่ครับหนึ่งสิงหาคมครับ ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง สาม สี่เลขสามเข้ามาในหลักร้อยนะครับเลขหนึ่งเข้ามาในหลักหน่วยนะครับ หนึ่งสิงหาคมหก หนึ่งสิงหาคม หนึ่งสิงหาคมหกสามครับคำนวณเลขวิ่งออกมาได้ หนึ่ง สอง ห้า ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง ห้า ห้า หก เจ็ดครับ เลขหนึ่งมาสองตัวบนนะครับ สิบหกสิงหาคมหกสาม สิบหกสิงหาคมหกสามคำนวณเลขวิ่งออกมาได้ หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สองครับ เลขเจ็ดครับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งกันยายนหกสามคำนวณและวิ่งออกมาได้หกเจ็ดศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองเช่นกันครับ สิบหกกันยายนครับออกศูนย์แปดสาม ศูนย์แปดสามเลขศูนย์มาหลักร้อยนะครับ สิบหกกันยายนหกสาม สิบหกกันยายนหกสามครับคำนวณและวิ่งออกมาได้ สามสี่เจ็ดหนึ่งสองสาม สามสี่เจ็ดหนึ่งสองสามครับเรามาดู เลขสามครับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งตุลาคมหกสามคำนวณและวิ่งออกมาได้ศูนย์หนึ่งสี่สองสามสี่ ศูนย์หนึ่งสี่สองสามสี่ครับ เลขศูนย์ครับเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับเลขหนึ่งเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกตุลาคมหกสามครับคำนวณและวิ่งออกมาได้ เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์หนึ่งครับ ในงวดนี้ออกสี่ศูนย์สี่ครับเลขศูนย์ เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสามครับคำนวณและวิ่งออกมาได้สามสี่เจ็ดหนึ่งสองสาม สามสี่เจ็ดหนึ่งสองสามครับ สิบหกพฤศจิกายนหก หกสามครับออกหกหกหนึ่ง หกหกหนึ่งครับเลขหนึ่งเข้ามา เลขหนึ่งเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสามครับ คำนวณและวิ่งออกมาได้เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์หนึ่งครับเลขเก้าเข้ามาหลักร้อยครับเข้ามาหลักสิบ นะครับของรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งธันวาคมหกสามครับคำนวณและวิ่งออกมาได้หกศูนย์ หกเจ็ดศูนย์ ศูนย์หนึ่งสอง หกเจ็ดศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองครับสิบหกธันวาคมหกสามนะครับ ออกสามศูนย์สามเลขศูนย์ เข้ามา เลขศูนย์เข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกธันวาคมหกสามครับคำนวณเลขวิ่งออกมาได้เจ็ดแปดหนึ่งสามสี่ห้า เจ็ดแปดหนึ่งสามสี่ห้านะครับ เรามาดูนะครับ เจ็ดแปดหนึ่งสาม เจ็ดแปดหนึ่งสามสี่ห้าครับเลขแปดเข้ามาตำแหน่งของ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สามสิบธันวาคมหกสาม คำนวณเลขวิ่งออกมาได้เจ็ดแปดหนึ่งสามสี่ห้า เจ็ดแปดหนึ่งสามสี่ห้าครับเรามาดู สิบเจ็ดมกราคมหกสี่นะครับออกสามเก้าห้านะครับ เลขสามเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขห้าเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกเมษายนสิบหกมกราคมหกสี่นะครับคำนวณเลขวิ่งออกมาได้ หกเจ็ดศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองครับหกเจ็ดศูนย์ ศูนย์หนึ่งสอง สิบหกกุมภาพันธ์อ่าหนึ่งกุมภาพันธ์ครับหกสี่นะครับ หกเจ็ดศูนย์ ศูนย์หนึ่งสอง นะครับเลขศูนย์ครับเข้ามาตำแหน่งของ หลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งกุมภาพันธ์ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่นะครับคำนวณเลขวิ่งออกมาได้ศูนย์หนึ่งสี่สองสามสี่ ศูนย์หนึ่งสี่สองสามสี่ครับ ศูนย์หนึ่งสี่สองสามสี่นะเรามาดูครับ ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง สาม สี่ นะครับ เลขศูนย์กับเลขสามครับ เข้ามาสองตัวบนนะครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่นะครับ คำนวณเลขวิ่งออกมาได้ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง สาม สี่ ห้า หนึ่งมีนาคมครับ หนึ่งมีนาคมออก อ่า เจ็ด แปด หนึ่ง สาม สี่ ห้า ใช่ไหมครับ เลขห้า เลขห้าเข้ามาในหลักร้อยครับ เลขสามเข้ามาในหลักสิบนะครับ เลขแปดเข้ามาในหลักหน่วย มาครบสามตัวบนนะครับ หนึ่งมีนาคมหกสี่นะครับ คำนวณเลขวิ่งออกมาได้ หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ เรามาดู สิบหกเมษายนออก สี่ สอง สอง นะครับ เลขสองมาสองตัวบนครับ สิบหกเมษายน สิบหกมีนาคม หกสี่ คำนวณและวิ่งออกได้ สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม นะครับ เรามาดูครับ สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม ครับ เลขสองเข้ามาหลักร้อยครับ เลขเจ็ดเข้ามาหลักสิบครับ ต่อมา หนึ่งเมษายน หกสี่ ครับ อันนี้งวดนี้ที่สะดุดไปหนึ่งงวดนะครับ การเดินทางไกลย่อมมีสะดุดบ้างเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ ต่อมาครับเรามาดูกันต่อนะครับ หนึ่งเมษายนคำนวณออกมาได้นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง สาม สี่ อันนี้ไม่เข้ามานะครับ ต่อมาเรามาดู สิบหกเมษายนเลยนะครับ สิบหก อ่า สิบหกเมษายนนะครับ คำนวณ อ่า เลขวิ่งได้ สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม นะครับ สองพฤษภาคมครับ สองพฤษภาคมออก สอง เจ็ด สอง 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 เจ็ด สอง เห็นไหมครับ มาครบหนึ่งงวดถัดมาเลยนะครับ หลังจากที่หลุดไปสะดุดไปหนึ่งงวดนะครับ ต่อมาเรามาดู สองพฤษภาคมครับ สองพฤษภาคมคำนวณและวิ่งกันได้ สอง สาม หก แปด เก้า ศูนย์ สอง สาม หก แปด เก้า ศูนย์ สอง สาม หก แปด เก้า ศูนย์ นะครับ เรามาดูครับ สอง สาม หก แปด เก้า ศูนย์ นะครับ เลขเก้าครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่ นะครับ คำนวณและวิ่งออกมาได้ แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า สอง หก เจ็ด แปด แปด เก้า สอง หก เจ็ด แปด นะครับ หนึ่งมิถุนายนครับ หนึ่งมิถุนายนออก เก้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด สอง นะครับ เลขเจ็ดกับเลขเก้าเข้ามาหลักร้อยครับ เลขเจ็ด เลขสองเข้ามาครบสามตัวบนรางวัลที่หนึ่งนะครับ นะครับ ต่อมาครับ หนึ่งมิถุนายนนะครับ หนึ่งมิถุนายนนะครับ คำนวณและวิ่งออกมาได้ เก้า ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับ สิบหกมิถุนายนออก แปด หก หนึ่ง แปด หก หนึ่ง เอามาดูนะ แปด หก หนึ่ง แปด หก หนึ่ง เลขหนึ่งครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมา สิบหก มิถุนายนครับ คำนวณได้ สอง สาม หก สอง สาม หก แปด เก้า ศูนย์ สอง สาม หก แปด เก้า ศูนย์ ที่มันสะดุดเป็นงวดที่ สอง นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ การเดินทางไกลย่อมมีสะดุดบ้างอะไรบ้างนะครับ อ่ะ เรามาลุ้นกันต่อนะครับ ในงวดนี้ของหนึ่งกรกฎาคมนะครับ หนึ่งกรกฎาคมครับ ออก เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง ตัวละออก สอง เก้า นะครับ หลักแสน หลักแสนคูณด้วยสองใช่ไหมเนี่ย อ่ะ เจ็ด สอง เจ็ด สอง คูณผมคูณไปเลยนะ เจ็ด สอง สิบสี่ ก็คือ สี่ บวกด้วย สาม สาม เก้า บวกด้วย เก้า บวกด้วย สอง บวกด้วย เจ็ด สอง สิบสี่ บวกด้วย สี่ แล้วก็บวกด้วย สี่ ครับ แล้วก็บวกด้วย สาม แล้วก็บวกด้วย ห้า สอง สิบ ก็คือบวกด้วย ศูนย์ บวกด้วย หนึ่ง คูณ สาม ก็คือบวกด้วย สาม ก็คือ แล้วก็บวกด้วย สี่ แล้วก็บวกด้วย สี่ สาม สิบสอง คือบวกด้วย สอง ของคุณรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ของคุณรวมกันได้เท่าไหร่ ของคุณรวมได้เท่าไหร่ครับ ของผมรวมได้ สามสิบ สามสิบห้า สามสิบห้า บวก ห้า เป็น สี่สิบ ครับ สักครู่นะ สามสิบห้า บวก ห้า คงที่เป็น สี่สิบ ใส่ ศูนย์ ศูนย์ บวก หนึ่ง คงที่ได้ หนึ่ง หนึ่ง บวก สาม คงที่ หนึ่ง บวก สาม คงที่เป็น สี่ ครับ ใส่ สี่ สี่ คูณ สาม สี่ สาม สิบสอง ใส่ สอง ครับ สอง บวก หนึ่ง คงที่เป็น สาม สาม บวก หนึ่ง คงที่ครั้งสุดท้ายเป็น สี่ นะครับ อ่ะ อันนี้แคปเจอร์ได้เลยครับ อันนี้คือเลขวิ่งล่าสุดนะครับ คือ ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง สาม สี่ นะครับ ตัวที่เหมือนก็ตัดออกไปก็เหลือเลขวิ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง สาม นะครับ ก็นำไปเทียบกับสูตรอื่นที่ผมลงไว้ให้นะครับ อันนี้เป็นสูตรของวิ่งบนสูตรที่สองนะครับ สถิติตั้งแต่ สิบหก เริ่มดูเริ่มเดินตั้งแต่ สิบหก เมษายน หกสอง นะครับ สถิติ ห้าสิบ งวดนะครับ มีสะดุด สอง งวดนะครับ การเดินทางไกลย่อมมีสะดุดบ้างนะครับ แต่ว่าเราไม่อยากละทิ้งเขาไว้กลางทางนะ เราลองดูเขาให้จบนะครับ แล้วเราเทียบกับสูตรอื่นดูนะครับ กดติดตามนะครับ จะได้เห็นกับสูตรอื่นๆด้วยนะครับ รู้ก่อน รวยก่อนกับสูตรหวยช่วยเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ